ก็จะรู้จักเดวิดเคโบโลนะครับก็จะรู้จักกันดีในนามของทฤษฎี SMCR นะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาพบกันใน unit ที่2นะครับก็คือแนวคิดและทฤษฎีทางการสื่อสารนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารนี้ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับซึ่งอาจารย์ก็จะยกมาแค่4แนวคิดทฤษฎีสำคัญนะครับเพื่อให้เราได้เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะไปประยุกต์ในการทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องได้นะครับซึ่งเราก็จะมาเรียนกันในทฤษฎีตัวแรกนะครับก็คือทฤษฎีการสื่อสารของเดวิดเคโบโลนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับก็คือทฤษฎีกระสุนปืนนะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของแนวคิดการโฆษณาชวนเชื่อนะครับแล้วก็ แนวคิดทฤษฎีตัวที่3ก็คือทฤษฎีการประกอบสร้างความจริงทางสังคมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ทฤษฎีโครงสร้างหน้าที่ของสื่อมวลชนนะครับเรามาเริ่มทฤษฎีแรกกันเลยดีกว่านะครับทฤษฎีแรกนะครับก็คือทฤษฎีการสื่อสารของเดวิดเคโบโลนะครับคนที่เรียนในเรื่องของ สายนิเทศศาสตร์ก็จะรู้จักเดวิดเคโบโลนะครับก็จะรู้จักกันดีในนามของทฤษฎี SMCR นะครับ SMCR คืออะไรนะครับ S นะครับก็คือ source นะครับก็คือผู้ส่งสารนะครับ M ก็คือ message นะครับก็คือข้อมูลข่าวสารนะครับ C ก็คือ channel นะครับก็คือช่องทางในการส่งสารนะครับแล้วก็ R นะครับก็คือ receiver นะครับก็คือผู้รับสาร อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือองค์ประกอบของกระบวนการสื่อสารที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคาบนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทฤษฎีนี้ในแบบเจาะลึกกันนะครับนอกจากอย่างที่อาจารย์บอกว่ามี4องค์ประกอบนะครับสำหรับแนวคิดทฤษฎีของเดวิดเคโบโลก็จะเพิ่มมาอีก2องค์ประกอบนะครับนั่นก็คือในเรื่องของผู้เข้ารหัสสารนะครับหรือ encoder นะครับแล้วก็ผู้ถอดรหัสสารก็คือ decoder นะครับสำหรับข้อสรุปของทฤษฎีเดวิดเคโบโลนะครับก็คือเขาอธิบายว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นกระบวนการที่เริ่มต้นจากผู้ส่งสารซึ่งอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งหรือกลุ่มบุคคลนะครับที่มีจุดมุ่งหมายในการสื่อสารก็จะทำการส่งเนื้อหาข่าวสารนะครับซึ่งอาจจะเป็นด้วยการเขียนหรือสัญลักษณ์นะครับโดยการเข้ารหัสสารนะครับผ่านช่องทางทางการสื่อสารต่างๆไปสู่ผู้รับสารซึ่งผู้รับสารก็จะทำการถอดรหัสสารนะครับเพื่อในการรับสารข้อมูลเหล่านั้นนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้แหละจะเรียกโดยทั่วไปว่า SMRC Model นะครับก็ตามแบบจำลองที่นักศึกษาเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองของเดวิดเคโบโลนะครับก็นักศึกษาก็จะเห็นว่า SMCR นะครับก็จะไล่มาตามลำดับของในแต่ละตัวของแบบจำลองนะครับทีนี้เรามาเริ่มตั้งแต่ S ก่อนนะครับก็คือ source นะครับก็คือผู้ส่งสารนะครับสำหรับผู้ส่งสารนะครับก็จากกรอบแนวคิดของเดวิดเคโบโลเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นของการสื่อสารนะครับก็จะอยู่ที่ผู้ส่งสารเป็นหลักนะครับซึ่งการส่งสารก็จะมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของผู้ส่งสารนะครับซึ่งเดวิดเคโบโลก็ให้คุณลักษณะ4ประการสำหรับผู้ส่งสารนะครับเรามาดูคุณลักษณะแรกเลยนะครับก็คือทักษะในการสื่อสารนะครับทักษะในการสื่อสารนั่นก็คือในเรื่องของความชำนาญในการพูดการเขียนการคิดและการใช้เหตุผลนะครับเพื่อโน้มน้าวหรือว่าโน้มน้าวหรือจูงใจนะครับซึ่งถ้าหากว่าผู้ส่งเนี่ยมีความสามารถในการที่จะเรียบเรียงหรือว่าจัดระบบความคิดแล้วก็นำเสนอด้วยบุคลิกนะครับหรือว่าสีหน้าหรือกิริยาท่าทางหรือน้ำเสียงที่น่าเชื่อถือนะครับการสื่อสารเหล่านั้นก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงนะครับ ถัดมาครับคุณลักษณะของผู้ส่งสารตัวที่2นั่นก็คือในเรื่องของทัศนคตินะครับทัศนคติคืออะไรทัศนคติก็คือวิธีคิดของแต่ละบุคคลที่มีต่อสิ่งต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นทัศนคติในเรื่องของการสื่อสารที่เป็นทัศนคติต่อตนเองนะครับหรือว่าต่อประเด็นที่จะสื่อสารหรือว่าต่อผู้รับสารแล้วก็ต่อสภาพแวดล้อมที่ดำรงอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นผู้ส่งสารถ้ามีอคติต่อสารหรือว่าต่อสิ่งที่เขาจะนำเสนอนะครับก็ไม่อาจที่จะโน้มน้าวให้ผู้รับสารเชื่อในสารที่เขาจะนำเสนอได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่ไม่เชื่อว่าการเลิกสูบบุหรี่เนี่ยเป็นผลดีต่อชีวิตใช่ไหมครับก็ไม่อาจที่จะรณรงค์ได้ว่าให้คนอื่นเขาจะเลิกสูบบุหรี่นะครับอย่างเช่นดาราศิลปินบางคนที่ออกมารณรงค์ให้มีการเลิกสูบบุหรี่นะครับแต่ตัวเองก็ยังสูบอยู่อันนี้ก็ถือว่าการสื่อสารเหล่านั้นก็ไม่ได้รับความเชื่อถือหรือไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนะครับถัดมานะครับคุณลักษณะตัวที่3นะครับก็คือความรู้ของผู้ส่งสารนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพนะครับโดยผู้ส่งสารเนี่ยจะต้องมีความรับรู้หรือรอบรู้ในสารที่ตัวเองจะส่งก่อนไม่ว่าจะเป็นรู้ในเรื่องของสถานการณ์รอบตัวในเรื่องของประเด็นที่จะนำเสนอนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะทำหน้าที่ในการส่งสารเหล่านั้นไปยังผู้รับสารนะครับต่อมานะครับนอกจากผู้ส่งสารจะมีความรู้ในเรื่องของสารเหล่านั้นแล้วผู้ส่งสารจะต้องมีความรู้หรือความเข้าใจในเรื่องของระบบสังคมด้วยนะครับเพราะว่าระบบสังคมเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดบทบาทและพฤติกรรมของบุคคลในสังคมนั้นๆนะครับผู้ส่งสารจึงต้องทำความเข้าใจในระบบสังคมนะครับเพื่อให้เกิดการปรับตัวให้สอดคล้องกับระบบ อันจะทำให้เกิดการยอมรับในตัวของผู้รับสารนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่5นะครับนอกจาก จะรู้ในเรื่องของระบบสังคมแล้วก็ต้องรับรู้ในเรื่องของระบบวัฒนธรรมนะครับซึ่งระบบวัฒนธรรมนี้หมายถึงวิถีชีวิตค่านิยมความเชื่อและก็ขนบธรรมเนียมในสังคมนั้นๆนะครับซึ่งผู้ส่งสารเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ไม่สื่อสารในลักษณะที่ขัดแย้งกับความเชื่อหรือค่านิยมของผู้รับสารนะครับเพราะจะทำให้ผู้รับสารเนี่ยไม่สามารถที่จะ ยอมรับหรือเข้าใจในเนื้อสารเหล่านั้นนะครับ อย่างเช่นเราไปพูดกับคนบุคคลหนึ่งที่เขามีความเชื่อหรือมีความคิดความศรัทธาต่อสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราจะไปทำลายความเชื่อเหล่านั้นก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ หากว่าเราต้องการที่จะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องค่อยๆที่จะโน้มน้าว หรือมันก็จะมีกระบวนการอีกแบบหนึ่งในการสื่อสารนะครับอาทีนี้ถัดมาเรามาดูในเรื่องของ M นะครับซึ่งเป็นตัวที่2นะครับในโมเดลของเดวิดเคโบโลนะครับก็คือในเรื่องของสารหรือ message นะครับซึ่งจากกรอบแนวคิดการสื่อสารของเดวิดเคโบโลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าองค์ประกอบตัวที่ 2 ของการสื่อสารนั่นก็คือสาร โดยเดวิดเคโบโลเนี่ยให้คุณลักษณะของสารที่จะสื่อนะครับก็จะต้องมีคุณลักษณะดังนี้นะครับคุณลักษณะตัวที่1นั่นก็คือในเรื่องของรหัสของสารนะครับก็คือ message code นะครับ message code คืออะไร message code ก็คือการนำเอาภาษาสัญลักษณ์ต่างๆ มาใช้เพื่อถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารนะครับไปยังผู้รับสาร อย่างที่อาจารย์บอกในคาบที่แล้วนะครับอย่างเรื่องภาษาอย่างเงี้ยในเรื่องสัญลักษณ์อย่างเงี้ยอย่างอาจารย์โบกมืออย่างเงี้ยถ้าว่าเราอยู่ในบริบทหนึ่งในเรื่องของ การพบกันครั้งแรก ก็จะเป็นในเรื่องของการทักทายสวัสดีใช่ไหมครับ Hi อย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นอีกบริบทหนึ่งเรา จากลากันแล้วการโบกมืออย่างเงี้ยก็จะเป็นในเรื่องของ การลาก่อนใช่ไหมครับอย่างเงี้ยก็คือรหัสของสารหรือว่าสัญลักษณ์ที่มันสื่อถึงนะครับก็ต้องคำนึงถึงบริบทด้วยนะครับถัดมานะครับคุณลักษณะของสารตัวที่2นั่นก็คือในเรื่องของเนื้อหานะครับซึ่งเนื้อหานี้ก็คือสาระต่างๆ ข้อมูลที่เราจะนำเสนอเนี่ยครับก็คือจะครอบคลุมถึงประเด็นต่างๆ ทั้งหมดนะครับซึ่งเนื้อหานั้นจะต้องไม่ยากจนเกินไป แล้วก็จะต้องไม่ง่ายจนเกินไปนะครับอย่างบางทีเราคุยกันเรื่องยากๆกับ เพื่อนๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะเบื่อเรานะครับอย่างเราคุยกันเรื่องง่ายๆ กับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็จะมองเราว่า เขาไม่จำเป็นจะต้องรับรู้ก็ได้นะครับก็จะทำให้เกิดการสื่อสารที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับถัดมานะครับตัวที่3ในคุณลักษณะของการสื่อสารครับก็คือการจัดสารนะครับการจัดสารหรือการทรีทเมนต์นะครับก็คือการเรียงลำดับเนื้อหาที่เราจะพูดนะครับอย่างเราจะพูดประเด็นอะไรนะครับเราจะจัดลำดับการพูดไว้อย่างไรนะครับอย่างเช่นเราจะพูด เกริ่นนำในช่วงแรกนะครับช่วงกลางเราก็จะเป็นในเรื่องของสาระนะครับและสุดท้ายเราก็จะต้องมีการสรุปประเด็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการจัดสารนะครับต่อมาเราจะมาดูในองค์ประกอบตัวที่2กันบ้างนะครับก็คือ Channel หรือว่าช่องทางในการส่งสารนะครับสำหรับในทฤษฎีของเดวิดเคโบโลนะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของช่องทางการสื่อสารหรือ พาหะที่จะนำสารไปยังผู้รับสารนะครับซึ่งเขาได้อธิบายในเรื่องของประสาทการรับรู้นะครับทั้ง5ประการนะครับก็จะประกอบไปด้วยการเห็นนะครับการมองเห็นสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นเรามองสัญลักษณ์มองตัวเลขแล้วเราเข้าใจอันนี้คือช่องทางการสื่อสารนะครับต่อมาการได้ยินนะครับอย่างเช่นเราพูดคุยกันเราได้ยินเสียงอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือช่องทางในการสื่อสารหรือพาหะที่จะนำสารไปยังผู้รับสารนะครับต่อไปการสัมผัสนะครับการสัมผัสเราสัมผัสของบางอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นช่องทางการสื่อสารเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเราสัมผัสเงี้ย เราจะรับรู้ว่าอันนี้คือปากกาอันนี้คือดินสอใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางเหมือนกันถัดมาตัวที่4นะครับก็คือการได้กลิ่นหรือการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทางจมูกนะครับเราก็จะรับรู้ว่าโอเคกลิ่นอันนี้คือกลิ่นดอกไม้กลิ่นน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการ สื่อสารนะครับ ถัดมาตัวที่5นะครับก็คือการลิ้มรสนะครับการลิ้มรสนี้ก็ อย่างเราลิ้มรสแล้วเรารู้สึกว่า มันจะมีรสชาติที่แตกต่างกันใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบใน ประสาทสัมผัสทั้ง5ของช่องทางการสื่อสารนะครับซึ่งช่องทางการสื่อสารในลักษณะ5ประการนี้จะเป็นช่องทางการสื่อสารแบบเผชิญหน้านะครับแบบ face to face แบบตัวเรากับวัตถุสิ่งหนึ่งแบบตัวเราจาก เสียงเสียงหนึ่งแบบตัวเราจาก กลิ่นหรือรสชาตินะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับก็จะมีการสื่อสาร โดยผ่านช่องทางหรือโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับอันนี้ก็การรับรู้หรือว่าช่องทางการสื่อสารเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นสื่อวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสื่อแบบสมัยใหม่ก็คือช่องทางการสื่อสารหรือ channel แบบสมัยใหม่นะครับถัดมาตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวผู้รับสารนะครับสำหรับคุณลักษณะของผู้รับสารนะครับที่เดวิดเคโบโลได้ให้ความหมายนะครับก็คือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าวัตถุประสงค์ของการสื่อสารเนี่ยก็เพื่อที่ต้องการนำสารไปให้ถึงผู้รับสารให้ได้นะครับดังนั้นกระบวนการสื่อสารก็สิ่งที่จะตระหนักถึงลำดับแรกก็คือผู้รับสารนะครับซึ่งในแบบจำลองของเดวิดเคโบโลเนี่ยก็ผู้รับสารเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ถอดรหัสสารของผู้ส่งสารด้วยนะครับซึ่งคุณลักษณะของผู้รับสารนะครับจึงประกอบไปด้วย5ประการนะครับก็เหมือนกับผู้ส่งสารนะครับก็จะเป็นในเรื่องของทักษะทัศนคติความรู้และก็ความเข้าใจในระบบสังคมและวัฒนธรรมทีนี้เรามาดูในทฤษฎีตัวที่2กันบ้างนะครับสำหรับทฤษฎีตัวที่2นะครับก็คือทฤษฎีกระสุนปืนหรือว่าแนวคิดการโฆษณาชวนเชื่อนะครับซึ่งรู้จักกันดีในนามของทฤษฎีเข็มฉีดยานะครับซึ่งสาเหตุที่เรียกทฤษฎีนี้ว่าเป็นทฤษฎีกระสุนปืนหรือทฤษฎีเข็มฉีดยานะครับก็เพื่อต้องการแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจของสื่อมวลชนนะครับที่จะส่งผลต่อการโน้มน้าวความรู้สึกนึกคิดต่อผู้รับสารเป็นอย่างมากนะครับซึ่งทฤษฎีนี้นะครับก็จะมีต้นกำเนิดมาจากการปฏิบัติการโฆษณาชวนเชื่อนะก็คือป๊อปปากันดานะครับในโลกของตะวันตกโดยเริ่มต้นในสมัยศตวรรษที่6นะครับจะมีกลุ่มพระสงฆ์คาทอลิกนะครับคณะเยซูอิตนะครับ ก็ได้ทำการสื่อสารเพื่อที่จะถ่ายทอดความเชื่อและก็ความศรัทธานะครับไปยังผู้รับสารหรือว่าศาสนิกชนนะครับซึ่งในสมัยต่อมานะครับการโฆษณาชวนเชื่อก็จะมุ่งเน้นเป้าหมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการกระทำของผู้คนนะครับซึ่งการที่จะทำให้พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปนั้นนะครับก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการหรือวิธีที่ทำให้เขารับรู้นะครับในเรื่องของตัวเองแล้วก็รับรู้ในเรื่องของภายนอกหรือในเรื่องของโลกนะครับทีนี้การใช้การสื่อสารทุกชนิดนะครับเพื่อการโน้มน้าว จึงเกิดขึ้นนะครับโดยในช่วงทศวรรษ 1930 นะครับก็ได้มีการนำเอาภาพยนตร์และวิทยุเข้ามาใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อนะครับโดยเฉพาะในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2นะครับประเทศต่างๆก็นำเอาแนวคิดการโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมาใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับเพื่อที่จะโน้มน้าวให้ประชาชนเนี่ยสนับสนุนการทำสงครามของฝ่ายตนเองนะครับยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับก็โน้มน้าวให้คนอเมริกาเนี่ยเชื่อว่าฝ่ายอเมริกาและก็ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับเป็นฝ่ายที่รักสันติรักเสรีภาพแล้วก็มีความยุติธรรมนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะสร้างภาพให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นฝ่ายเผด็จการ ฝ่ายหลอกลวงแล้วก็เป็นสิ่งชั่วร้ายนะครับในขณะเดียวกันเลยนะครับก็ฝ่ายตรงกันข้ามก็คือฝ่ายเยอรมันนะครับซึ่งนำโดยฮิตเลอร์ก็ได้ทำการโฆษณาชวนเชื่อผ่านโทรทัศน์นะครับให้ชาวเยอรมันเนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจในความเข้มแข็งของผู้นำอย่างฮิตเลอร์นะครับพร้อมกับปลุกเร้าให้คนเยอรมันเนี่ยมีความเกลียดชังชาวยิวนะครับในฐานะที่เป็นผู้ทำลายเผ่าพันธุ์อารยันอันสูงส่งของชาวเยอรมันนะครับก็คือเป็นการปลุกจิตสำนึกของความเป็นชาติความเป็นเผ่าพันธุ์นะครับขึ้นมาเพื่อจะต้องการให้สร้างความเกลียดชังกับฝ่ายตรงข้ามหรือว่าฝ่ายยิวนะครับและสุดท้ายแล้วก็นำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะครับโดยปฏิบัติการโฆษณาชวนเชื่อของฮิตเลอร์เนี่ยได้ผลเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าคนเยอรมันส่วนใหญ่เนี่ยคล้อยตามการชี้นำนี้นะครับจนนำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวกว่า6ล้านคนเลยนะครับเรามาดูประเภทของการโฆษณาชวนเชื่อหรือการ propaganda กันบ้างนะครับสำหรับการ propaganda นะครับก็มีทั้งหมด3ประเภทนะครับประเภทแรกก็จะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อแบบสีขาวนะครับนั่นก็คือการป้อนข้อมูลด้านบวกนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนให้ออกไปจากเรื่องราวที่เขาเป็นอยู่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อแบบสีขาวซึ่งข้อมูลที่ป้อนเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจของประชาชนร่วมกันนะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะโฟกัสไปที่ข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็จะมีบางประเด็นที่ รัฐหรือว่าผู้ที่ป้อนข้อมูลไปเนี่ยเขาจะไม่อยากให้เราไปโฟกัสอีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ propaganda แบบสีขาวนะครับถัดมานะครับการ propaganda แบบสีเทานะครับก็จะเป็นแบบเทาๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเอาข้อมูล มาเผยแพร่นะครับซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นข้อมูลจริงบ้างเท็จบ้างผสมกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะสีเทานะครับก็จะขะขาวกันไปประเภทที่3นะครับก็จะเป็นประเภทในเรื่องของการ propaganda แบบสีดำนะครับก็คือการใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับเพื่อเป็นการโกหกหลอกลวงโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่นการโฆษณาของพวกนาซีนะครับก็จะป้อนข้อมูลข่าวสารไปนะครับก็เป็นการหล่อหลอมความคิดของคนในสังคมของ คนที่รับสารให้เชื่อในสิ่งที่เขาต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเภท3ประเภทของการโฆษณาชวนเชื่อครับทีนี้เราไปดูปฏิกิริยาคัดค้านหรือต่อต้านทฤษฎีกระสุนปืนหรือว่าแนวคิดการโฆษณาชวนเชื่อนะครับนั่นก็คือเกิดการต่อต้านขึ้นมานะครับเพราะว่าอย่างประชาชนเนี่ยเขามองว่าเขาควรที่จะ รู้จักการตอบโต้หรือการป้องกันตนเองจากการโฆษณาชวนเชื่อนะครับโดยผ่านการคิดวิเคราะห์และก็จะไม่คล้อยตามในการปรอปากันด้าต่างๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือการมองว่าบทบาทหน้าที่ของสื่อมวลชนเนี่ยจะต้องไม่เป็นเพียงผู้ รายงานข่าวสารหรือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเท่านั้นนะครับแต่จะต้องแสดงบทบาทในฐานะเป็นผู้ให้ความรู้หรือป้อนข้อมูลให้ประชาชนเพื่อให้เกิดวิธีคิดและก็แง่มุมอื่นๆบ้างนะครับซึ่งอย่างบางทีแต่ละเรื่องนะครับก็จะมีแง่มุมอื่นๆที่เราจะต้องมาถกเถียงหรือมาอภิปรายประเด็นต่างๆร่วมกันนะครับเพื่อหาข้อเท็จจริงแล้วก็มาหาจุดยืนร่วมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของบทบาทของสื่อนะครับ